เอาใจคนทุกข์คนยาก รถเก๋งผ่อนสบายกระเป๋า ค่างวด 4,000 บาทตลอดสัญญา ให้พี่น้องได้รถดีไปทำมาหากินนะครับบ่แม่นเอารถดีไปปรุงอาหารนะครับ ต้องเป็นรถดีที่สามารถขับได้ขี่ได้ทำมาหากินได้ ออกรถสบายกระเป๋า เงินเดือน 9,000 10,000 เงินเดือนหน่อยๆนะครับ หาเช้ากินเช้าหาเที่ยงกินเที่ยง หาแลงกินแลงนะครับ หาเงินรายวันเนาะพี่น้องเนาะ อยากสิมีรถขับจักคันพอได้ต่อมือต่อตีนเดินทางไกลนะครับ พี่น้องไปทำมาหากิน นึกพ้อหน้าป๋ายะไว้จัดให้พี่น้อง FC แท้แน่นอน มาหากันนะครับ โชว์รูมดีที่สุดสระแก้ว บิ๊กสระแก้วนะครับ มาหาเสี่ยยะบ้านท่าป๋ายะบ้านท่าเกษมรถซิ่งบิ๊กสระแก้ว อยู่ร่วมกันบางพีแหละครับ น้อมนะครับน้อมต้อนรับพี่น้อง FC แล้วก็จัดรถดีรถสวยให้พี่น้อง FC ไปทำมาหากินครับ วันนี้จัดมาใหม่ครับ เก๋งนางฟ้านะครับ ปี 2017 เป็นนิสสันอัลเมร่านะครับผม หรือว่านิสสันอัลเมร่านะครับ 1.2 Sport Tech นะครับพี่น้องครับ มาพร้อมกับแม็กซิ่ง 1 ชุดจัดให้ใหม่นะครับ กระจังหน้าหล่อๆสีดำหล่อดำดุค่างวดสบายกระเป๋าออกรถ0 บาท บัตรประชาชนใบเดียวส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน อยู่หม่องใดก็ซื้อได้ เหนืออีสานกลางใต้ซื้อได้หมดนะครับ มีจอ Android เกียร์ออตอกออโต้เนาะพี่น้องเนาะเอางามๆสวยๆเดิมๆนะครับผมสิเป็นพ่อค้าแม่ค้าชาวไร่ชาวนาชาวสวนชาวเกษตรกรกรีดยงกรีดยางเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงยีราฟเลี้ยงไดโนเสาร์ค้าขายหาบเร่แผงลอย ตลาดนัดคลองถมประมงทุกอาชีพออกรถ0 บาทฟรีดาวน์มาหาป๋ายะ เดี๋ยวป๋าจัดให้เพราะว่าป๋านะครับเข้าใจความทุกข์ความยากของพี่น้อง FC เพราะหยังพอเคยทุกข์เคยยากคือกันนะครับแต่กี้แต่ก่อนขับสวีฟนะครับเก๋งน้อยๆนะครับบล็อกแม่แรงคู่มือยางอะไรอยู่ครบรถรับประกันเลยบ่ติดแก๊สบ่เฉี่ยวบ่ชนบ่ตำพี่น้องนะครับแต่กี้แต่ก่อนป๋ายะกับขี่สวิฟน้อยนะครับขี่ไปทำมาหากินไปลงหลอกโรงเรียน เดินทางไกลได้มันก็สะดวกตัวนะครับ ดีกว่าขี่มอเตอร์ไซค์ตากแดดตากฝนโอ้ยทั้งหนังสือทั้งเอกสารตอนสิจบเนาะเฮ็ดวิจัยพร้อมนะครับพี่น้องขี่มอเตอร์ไซค์ไปฝนตกเอาเอกสารใส่กระเป๋าข้างหลังน้ำซึมใส่เปียกโอ้ยได้ไปนั่งเฮ็ดใหม่ได้ปิ้นใหม่เสียดายตังไปข้างหน้าอีกพี่น้องเอ้ยนะครับความทุกข์ความยากดีเนาะมันมีหลายหลายเลขไมล์ครับเอาจากขาวกดให้เบิ่ง 69,000 โล ไมล์น้อยๆ ไมล์น้อยฟรีดาวน์นะครับ ออกรถ0 บาท งวดผ่อน 4,000 นะครับ แต่กี้แต่ก่อนป๋ายังผ่อนต้อง 5,000 ยังรอดเนาะ ขนาดบ่มีรายได้เป็นนักศึกษาได้แต่ก่อนนะครับ พี่น้องเฮ็ดงานโรงงาน เฮ็ดงานเงินเดือนนะครับ สู้เอาแล้วชีวิตนะ ร่องแก้มซ้ายขวาเดิม แผ่นเพจเดิม สติกเกอร์ฝากระโปรง มอก. อยู่ครบนะครับ ออกรถ0 บาท บัตรประชาชนใบเดียว ส่งฟรีฮอดหน้าบ้านคือเก่านะครับป๋ายะจัดให้นะครับ เป็นกำลังใจป๋าแล้วก็ทีมงาน คอมเมนต์ให้กำลังใจกันเลย พิมพ์คำว่าโคตรสุด โคตรสุด โคตรสุด กดไลค์กดแชร์ไปเด้อพี่น้อง FC เด้อ แจ๋ว